เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ ช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่ หลักๆแล้วแบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับรวมทั้งธนบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาปัจจุบันนี้เขาเล่นกันอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่าลักษณะพิเศษของเหรียญนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครูโด่งก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม ทุกครั้งจะพูดกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาโดยตลอดนะครับว่า เหรียญที่ครูโด่งสะสมนั้นเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับ แล้วก็ซื้อมาไม่ได้จำหน่ายขายต่อนะครับก็ซื้อมาก็สะสมไปนะครับเพราะว่าใจเรารักแล้วก็ชอบนะครับ บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาโดยตลอดนะครับเราเก็บสะสมนั้นคนที่เป็นนักสะสม จะสะสมแบบหลากหลายนะครับหลากหลายก็คือ แตกต่างกัน คลิปนี้ EP นี้นะครับใครมีเหรียญ25 สตางค์ตาแผ่นดินแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยแบบนี้ 2,500 นะครับ25 สตางค์ปี 2500 นะครับตาแผ่นดินมีรัศมี นี่เป็นด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า นี่ครับผมใครมีเหรียญแบบนี้นะครับแล้วเป็นลักษณะที่ครูโด่งจะบอกนะครับไม่ได้เป็นพระเศียรตรงนะครับโดยปกติแล้วการออกแบบดีไซน์มาเนี่ยแบบนี้เป็นเหรียญ ปกตินะครับอย่างเงี้ยเป็นเหรียญปกติวันนี้ไม่ได้มาประกาศรับซื้อพระเศียรตรงนะครับพระเศียรขวางอะไรนี่ก็มีนะครับแต่ว่าพระเศียรตรงนี่ยังไม่อยากได้นะครับ แต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับ เป็นปี 2500 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับจะได้เห็นกันจะชัดเนาะเหรียญที่ครูโด่งตามหานะครับนี่เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับนำเหรียญนี้มาเป็นตัวอย่างเห็นไหม นี่ครับผม นี่คือเหรียญ50 สตางค์ ตกบล็อกเห็นไหมครับนี่ปั๊มไม่ตรง center นะครับเยื้อง center ออกมานะครับเห็นไหมเนี่ยเยื้องออกไปอย่างนี้ครับเห็นไหม ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเหรียญแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญ error coin ของแท้นะครับเหรียญ error coin ของแท้ก็คือเหรียญที่ ผลิตผิดพลาดจากกระบวนการผลิตในโรงกษาปณ์แล้วก็มีการหลุดลอดออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นหลุดลอดจากกระบวนการตรวจสอบหรือว่า speed หรือว่าเปอร์เซ็นต์ของการของเสียนะครับที่หลุดออกลอดออกมานี่เป็นการยอมรับอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญ error coin ของแท้ เหรียญ50 สตางค์เนี่ยครูโด่งมีแล้วนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครูโด่งก็ซื้อมานะเห็นไหม นี่ครับผมแต่เหรียญ25 สตางค์ ครูโด่งยังไม่มีใครมีเหรียญ25 สตางค์แล้วตก ขอบตกบล็อกแบบนี้นะครับทักทายครูโด่งมานะครับเหรียญ25 สตางค์ถามว่าเหรียญ50 ตังค์รับอยู่ไหมก็รับอยู่นะครับแต่ว่าราคาอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีเหรียญ25 สตางค์ก็สามารถทักทายมาได้นะครับเพราะว่า ด้วยการที่เราเป็นนักสะสมอย่างที่ครูโด่งแจ้งตอนต้นนะครับคนที่เป็นนักสะสมนี่จะสะสมแบบหลากหลาย ก็คือหลากหลาย ชนิดราคาลักษณะแบบเนี้ยเหรียญตกบล็อกเนี่ย ปี250เนี่ย2500 25 สตางค์ครูโด่งยังไม่มีครูโด่งก็ตามหานะครับเนี่ยเพราะว่าคนที่เป็นนักสะสมลองนึกภาพนะถ้าเกิดเก็บได้ครบเซตนะครับตกบล็อกครบเซตได้เงี้ยโอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับผมวันนี้ก็เลยเข้ามาพูดมาคุยนะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครมีพร้อมแบ่งปันครูโด่งก็ยินดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาเห็นไหม นี่ครับผมวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คาดหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขอากาศร้อน จิบน้ำบ่อยๆจิบน้ำนะครับเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายตัวเรานะครับป้องกันฮีทสโตรกด้วย โดยรัปรารถนาดีจากครูโด่งสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah.